โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจในการหาเงินออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมานะครับ แนะนำนะครับเว็บขุดบิตคอยน์นะเว็บขุดบิตคอยน์ทุกๆ4ชั่วโมงนะก็คือจ่ายไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปในกำลังที่พอดีพอดีแล้วก็ ในตัวเว็บเองเนี่ยเป็นเว็บกระเป๋า เป็นเว็บกระเป๋าบิตคอยน์เป็นเว็บกระเป๋าคริปโตเคอเรนซี เหมือนเว็บทั่วไปเลยเหมือนเว็บ Bitkub เหมือนเว็บ Binance เลยครับเพียงแต่ว่ามันเพิ่งเป็นสตาร์ทอัพนะครับมันเพิ่งเกิดมานะครับสามารถ เก็บเหรียญคริปโตเคอเรนซี พวกสกุลเงินดิจิตอลได้นะครับ แต่ว่า ในช่วงแรกเนี่ยในเฟสแรกเนี่ยก็คือเขาเนี่ยขยายฐานลูกค้าโดยการนะครับโดยการ ให้ ทุกคนเนี่ย ช่วยเขาขยายการตลาดของเขาก็คือ เราสามารถหาเหรียญนะครับก่อนที่มันจะ หมดเขตนะก็คือหมดเขตภายใน91 ชั่วโมงนะครับก็คือประมาณอีกกี่วันละเนี่ยทุกคน1วันมี24เนาะ1วันมี24 24 1เป็น24 24 2เป็น48ก็ประมาณ 3-4 วันนะครับก็คืออีกประมาณ 3-4 วันจริงๆอ่ะเว็บนี้มันเปิดตัวมานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งเห็นจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็1ถ้าคุณสมัครภายใต้ลิงก์ผมเนี่ยคุณจะได้ทันทีเลยก็คือประมาณ 7,000 ซาโตชิก็คือประมาณ3ดอลลาร์นั่นเองประมาณ3ดอลลาร์แล้วก็ขุดอีกนะครับ4ชั่วโมงมาขุดครั้งหนึ่งนะ4ชั่วโมงมาขุดครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่า BTC นะ โอเคนะครับทุกคน ส่วนในเรื่องของการสมัครสมาชิกก็ไม่ยากเลยครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะถ้าใครไม่ได้สมัครถ้าใครไม่มีผู้แนะนำนะผมบอกได้เลยว่าจะไม่ได้รับ3ดอลลาร์นะเหมือนผมเนี่ยก็คือผมไปเจอเว็บโดยบังเอิญนะครับที่เป็นเว็บ Traffic นะครับผมไปเจอมาปุ๊บทีเนี้ยผมกดมันไม่มีผู้แนะนำอะครับทุกคนทีนี้ ผมก็ไม่ได้ค่าแนะนำ ผมก็ไม่ได้รับ3ดอลลาร์แต่ถ้าคุณสมัครใต้ลิงก์ของผมที่ผมวางไว้ให้เนี่ยคุณได้รับ3ดอลลาร์ทันทีแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆส่วนเรื่องของการสมัครสมาชิกแบบนี้ครับ พอหลังจากที่เพื่อนๆนะครับ กดสมัครกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ มันจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ให้เรากด create a account ได้เลยนะครับ แล้วก็พอกดไปปุ๊บนะครับ มันก็จะให้เรากรอกประมาณ 3-4 อย่างนะ ช่องที่ 1 ก็คือให้เรากรอกอีเมลของเรานะครับ ช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่องแรกเลยที่ผมเขียนคำว่าเมลเนี่ย ก็คือกรอกอีเมลของเราได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ให้ตั้งเป็น 8 ตัว ประกอบด้วยตัวใหญ่ 1 ตัว ตัวเล็ก 1 ตัว แล้วก็ตัวอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มันครบ 8 ตัวนะครับ ส่วนช่อง promo code ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรครับ ว่างไว้ไม่ต้องใส่นะ แล้วก็มาติ๊กสไลด์ไปทางขวานะครับ I agree ตรงนี้สไลด์ไปทางขวาให้มันขึ้นแบบในรูปภาพเลย แล้วก็คลิก continue ได้เลยนะครับ continue ก็คือ continue นะครับ ปุ่มเขียวๆด้านล่างนะครับ ทีนี้มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เด้งให้เราล็อกอินนะ เด้งล็อกอินให้เราเลยนะครับ พอเด้งล็อกอินมาปุ๊บ ให้ทุกท่านกดคำว่า try นะครับ ตรงนี้ try new Bitcoin Cloud Miner นะ on mobile phone นะครับ ก็คือกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปได้เลย มันจะให้เรากด start นะทุกคนอันนี้ผมไม่ได้เคปไว้ ก็คือให้เรากด start ก็คือเริ่มขุดได้เลย ดังนั้นให้ทุกท่านนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยก็คือทุกๆ 4 ชั่วโมงมาปลุกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านโหลดแอปด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีแอปให้โหลดด้วยนะครับแอปตัวนี้นะครับ โหลดได้เลยนะ โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ โหลดได้เลยนะ สามารถขุดได้ในมือถือนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ ทุกคนใครที่ได้เท่าไหร่กันแล้วนะครับ ฝากมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะ ผมจะได้รู้ว่าใครได้เท่าไหร่บ้างแล้วนะครับผมโอเคนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของออฟไลเต้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์นะครับ ใหม่ๆ แล้วก็งานออนไลน์ทุกรูปแบบเลยนะครับ สวัสดีครับ